ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนะครับตัวนี้นะครับหอยโข่งนะครับผมใส่สูบน้ำขึ้นไปหดน้ำต้นไม้ได้นะครับตัวนี้อ่าหยะใหญ่นะครับผมหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมใหญ่กว่าท้องตลาดนะครับตอนนี้อ่าเดี๋ยวผมจะอันนี้ประกอบเขากับเครื่องตัดหญ้าได้ทุกรุ่นเลยนะครับเก้าเฟืองเก้าฟันนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทสูบน้ำขึ้นไปให้เบิ่งครับตัวนี้สายยางยาวนะครับร้อยเมตรนะครับผมผู้ใดมีสวนนะครับผมสามารถซื้อไปสูบน้ำหดผักหดหญ้าเขาได้นะครับมา อ่าครับผมโอเคครับง่ายๆสบายๆแล้วพ่อต้องไปเล่งมันก็ได้ครับผมมาเบิ่งสายยางครับยาวร้อยเมตรนะครับผมอ่า นี่นะครับผม ยาวไปพูดนะครับพวก ยาวไปฮอดพุ่นนะครับโค้งมาพี่ครับผมมาหดหอมก่อนครับผมตัวนี้ นี่ครับผม ดูดน้ำขึ้นมา สายยางใส่สายยางนะครับสายยางนี้นิ้วเครื่องคือกันนะครับผมน้ำแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเบิ่งครับผม อ่า เครื่องตัดหญ้าเขากะใส่แบบอัตโนมัตินะครับไปสั่นเลยครับ นี่ครับผม พุ่งครับครับคุณอ่ะ อันนี้ปล่อยสายยางธรรมดานะครับเพิ่งครับ สูบน้ำได้ สูบน้ำได้ยังไงยังดีเลยนะครับ อุ้ยครับครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดสนใจนะครับผม ทักแชททัก inbox ได้นะครับผม